โดยไม่สามารถควบคุมความกระวนกระวายได้ อันเนี้ยคือเป็นภาษาอังกฤษแบบ American English มันจะเขียนหนังสือแบบอธิบาย เนี่ยเขาแปลถูกทุกคำเลย unable ก็คือไม่สามารถ contain ก็คือควบคุมใช่ไหมimpatience ความกระวนกระวาย แปลถูกทุกคำแต่แม่งไม่รู้เรื่อง บริบทก็คือว่าพระเอกบอกนางเอกว่า คุณรอผมอยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมเข้าไปทำธุระในอาคารไม่นาน เดี๋ยวผมมาไม่นานบ้าอะไรแม่งหายไปครึ่งชั่วโมงนางเอกก็เลยเนี่ยรู้สึกแบบเนี้ยแล้วคือหลังจากจบบรรยายตรงนี้ปึ้งปุ๊บคือเดินเข้าไปตาม ภาษาไทยเรียกว่า
รอไม่ไหว
รอไม่ไหวทีนี้แค่รอไม่ไหวมันไม่สวยเติมข้างหน้าเข้ามา คำสารพัดคำประสมสารพัดใจ จุดจุดจุด
อดใจรอไม่ไหว
เมนี่มีแววนะมีแวว อดใจรอไม่ไหว อย่างเงี้ยภาษาก็จะสวยเลยเข้าใจยัง คือการถ่ายทอดความรู้สึกด้วยคิดคือเอาแบบนี้อย่าไปแกะศัพท์มาเป็นคำๆรูปวลีนี้จำนะ have no choice but to have no choice but to เนี่ยมันเป็นรูปวลียอดนิยมของทั้งสองฟากทั้งอังกฤษและอเมริกันมันจะเจอโคตรบ่อยและนักแปลก็จะแปลท่าเนี้ยทีนี้ไอ้ choice เนี่ยบางครั้งเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็น alternative นะไอ้คู่นี้ที่เจอบ่อย have no choice หรือ alternative but to ทีนี้แก้งานมาเรื่อยๆเนี่ยบางครั้งเนี่ย choice กับ alternative เนี่ยอาจจะเป็นกริยาอื่นได้อีกแต่มันแปลท่าเดียวกัน มันแปลท่าเดียวกันเลยนะเพียงแต่ว่า choice กับ alternative จะเป็นกริยาที่เจอบ่อย กริยาอื่นๆจะเจอบ้าง แล้วผมก็จำไม่ได้ว่าผมเจออะไรมาบ้าง ไอตอนที่สอนนักแปลมืออาชีพเห็นรูปประโยคเฮ้ยมันคล้ายๆ I have no choice but to นี่ว่า นะ choice เราก็จดว่าเป็น alternative หรือกริยาอื่นๆเพราะมันแปลท่าเดียวกันเลยอันนี้มันแปลได้ทั้งหมด3ท่า ท่าหนึ่งเนี่ยมันจะมี2คำเราจุดจุดจุดลงมือ
เราต้องลงมือทำ
ขาดไปคำหนึ่งข้างหน้า
จำต้อง
จำต้องเราจำต้องลงมือ ลงมือนี่ไม่ต้องตามด้วยทำนะลงมือพอ เพราะเราจะเข้าหมวดคอมพิวเตอร์นี่เอง ตอนนั้นเนี่ยผมทำหนังสือเนี่ยเดี๋ยวผมอธิบายวิธีใช้เราลองแปลกันไปก่อน user friendly ห้ามแปลว่าเป็นมิตรกับผู้ใช้ เพราะมันไม่มีชีวิตมันจะมาเป็นมิตรกับเราได้ยังไง
ใช้ง่าย
ใช้ง่าย อะไรได้อีก อย่าเล่นท่ายาก พี่นุ้ยนี่ชอบเล่นท่ายากเล่นท่าง่ายๆคือใช้ง่ายเนี่ยทีแรกผมก็คิดว่าใช้ง่าย แล้วก็เรื่องนี้ทั้งเรื่องมันมีทั้งหมด3คำคือเวลาเจอได้อย่างนี้เนี่ยนะ เราทำมันให้เสร็จทั้งหมดก่อนแล้วค่อยโทรไปสอบถามผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งในหลักสูตรนี้ก็คืออาจารย์ประกรณ์ตอนนั้นผมไปถามเขาแล้วผมบอกว่าใช้ง่ายเขาบอกใช้ง่ายไม่ได้คุณหนอนใช้ง่ายมันตรงกับ usability อันนี้มันเล็งมาที่ความงามด้วยเขาบอกครูหนอนนึกถึง iPad ครูหนอนน่ะ นึกอย่างนี้นึกถึง Line อ่ะ แอปพลิเคชัน Line เนี่ยมันเป็นยังไง คือนอกจากใช้ง่ายแล้วมันเป็นระเบียบ มันดูไง ดูสวยดู
สะอาด
สะดวก
เรียบร้อย
สะดวกใช้เหรอ
อย่าเล่นท่ายากใช้เนี่ยถูกแล้ว สะดวกใช้นี่ท่ายากไป พอเราเห็นแล้ว
น่าใช้
อันนี้คือท่าง่าย <laughs> เข้าใจยังอันนี้คือท่าง่าย นะน่าใช้หรือชวนใช้ ตอนนั้นผมก็ถามอาจารย์ประกรณ์ว่าน่าใช้กับชวนใช้เอาคำไหนดีอาจารย์ประกรณ์บอกแล้วแต่ครูหนอนสะดวกเลยครับเพราะว่ามันง่ายทั้งคู่ คำต่อมา reliable กับคอมพิวเตอร์เนี่ยเชื่อถือได้น่าเชื่อถืออะไรก็ไม่ได้มันไม่ใช่เพื่อนเรา เข้าใจไหม คืออย่างนี้ยกตัวอย่างอ่ะอย่างสมมติรถไฟเนี่ยรถไฟฟ้าเนี่ยมัน reliable ก็คือมันตรงเวลา นะให้แปลแบบนี้ ทีนี้ไอ้ reliable ในแง่ของคอมพิวเตอร์เนี่ยก็คือเราสั่งยังไงได้อย่างนั้น
แม่นยำ
ไม่ใช่อย่างนี้ก็คือว่าไอ้ตอนนั้นเนี่ยผมใช้ iPad อยู่อาจารย์ประกรณ์เขาถามว่าครูหนอนเคย reset iPad ไปกี่ครั้งตั้งแต่ใช้มาเนี่ยฮะมันคืออะไรเหรอ reset มันคืออะไรเหรอ ไม่รู้จัก ไอตอนที่ผมใช้สตีฟ จ็อบส์ยังไม่ตายเนี่ยนะ พอสตีฟ จ็อบส์ตายแล้วแม่งผมก็ reset บ่อยเหมือนกันคือมือถืออะรู้สึกไหมพอใช้ไปเนี่ยสักช่วงหนึ่งเนี่ยแล้วมันจะเกิดอาการที่แบบว่าเราสั่งแล้วมันไม่ทำอ่ะกูต้อง reboot มึงทีหนึ่งก่อนแล้วมันจะกลับมาเป็นปกติ ก็คือแม่งได้บ้างไม่ได้บ้างเนี่ยภาษาไทยเรียกว่า มัน
ไม่เสถียร
เสถียรมันจะตรงกับ stability คำเดียวสามพยัญชนะล้วนสามอักษรมัน ใช้ได้บ้างไม่ได้บ้าง
มันรวน
มันรวนเพราะฉะนั้น reliable ก็คือมัน เล่นท่าง่ายเข้าใจยัง <laughs> ตอนแปลให้คุณประกรณ์ฟังคุณประกรณ์เขาขำชิบหายเลยเขาบอกโอ้โหครูหนอนทำไมง่ายอย่างนี้บอกผมไม่เคยเล่นท่ายากเลยผมเล่นท่าง่ายมาตลอดชีวิต เข้าใจยังไอ้ที่บอกว่าเล่นท่าง่ายอ่ะเล่นท่านี้แล้วคนก็จะเข้าใจ สุดท้ายของหมวดคอมพิวเตอร์ latency เจอเข้าไปครั้งแรกมึนตึบเลยไอ้นี่มันเป็นศัพท์การแพทย์ คือคนธรรมดาเนี่ยไม่รู้จักฝรั่งเนี่ยไปถามมันใน latency ฝรั่งงงเลยเพราะอันนี้มันคือไอ้นี่ระยะฟักตัวของเชื้อโรคอ่ะเข้าไปในร่างกายแล้วยังไม่แสดงอาการ แม่งยืมมาใช้กับคอมพิวเตอร์ผมฟังแล้วผมมึนตึบเลยผมว่าแล้วมันคืออะไรวะเขาบอกว่ามันมีที่เขาแปลกันเหมือนกันนะในวงการเนี่ยเขาแปลว่าช่วงหน่วงเวลา เอาไว้ครูหนอนบอกเอาคำเดียวคำว่าช่วงเนี่ยถ้าจะดีแต่ไอ้หน่วงเวลาเนี่ยไม่เอาเดี๋ยวผมคิดใหม่ก่อนทีนี้ผมก็เลยถามว่ามันคืออะไรกันแน่เขาบอกอย่างนี้ เนื่องจากคอมพิวเตอร์ปัจจุบันเนี่ยมันเร็วมากครูหนอนนึกไปถึงยุคคอมพิวเตอร์ตอนครูหนอนเข้าไปวงการใหม่ๆอ่ะจำได้ไหมเวลาสั่งด้วยคำสั่งอะไรที่มันยากๆอ่ะแล้วมันจะมีนาฬิกาทรายขึ้นมาหมุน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 น่ะครูหนอนนึกออกไหมนะมันคือช่วงนั้นน่ะผมอ๋อเข้าใจแล้ว ช่วง
ประมวลผล
ผลอยู่ข้างหลัง
รอผล
ฮะ
รอผล
รอผลตกไปอีกหนึ่งคำจุดจุดจุดช่วงรอ ช่วงรอจุดจุดจุดผล
แสดง
แสดงผล พี่แจ็คอาจจะต้องเปิดหน่อยนะ Relief himself เนี่ย แต่ที่จริงไม่ต้องเปิดมันก็รู้ผู้ชายถ้ามันเข้าห้องน้ำไปถ้ามันไม่ได้อาบน้ำไปทำอะไร อย่าคิดเยอะ <laughs> อย่าคิดมากไปทำอะไร ข้ามไปก่อนเอาเมย์ช่วยพี่ก็หน่อย
เออ
เขาไป
เผาไป ปลดทุกข์หรือว่าทำธุระในห้องน้ำ
ปัสสาวะคือปลดทุกข์ไม่ได้ปลดทุกข์มันจะหมายถึงไปถ่ายหนัก
อ๋อ
ไปปัสสาวะในห้องน้ำ
Relief
คือบริบทคืออย่างนี้ไอตัว พระเอกอ่ะอันนี้มันเป็นวรรณกรรมเยาวชนแฟนตาซีพ่อถูกยักษ์จับไปพระเอกก็ไปเล่าให้แม่ฟังพอแม่ได้ฟังก็เป็นอย่างเงี้ยเขาก็บรรยายอันนี้บรรยายตามตัวละครบุรุษที่หนึ่ง แม่ และเดี๋ยวแปลออกมานะเหลือสั้นจุดเลยนักแปลคนนี้เก่ง แล้วฉากต่อจากนี้คือแม่ร้องไห้ แม่นิ่งเงียบ น้ำตาคลอไม่ต้องคลอเบ้านะคลอเบ้าคลอตาอะไรแม่งเสียเวลาทีนี้น้ำตาคลอมันจะมีสามท่าน้ำตาคลอน้ำตาเอ่อน้ำตารื้นแปลอย่างเดียวกันไอ้ฝรั่งมันชอบบรรยายไอ้ตรงเนี้ยแล้วไม่ใช่เขียนบ้าๆบอๆอ่ะคือมันไม่ได้ออกท่านี้ท่าเดียวหรอกแต่มันจะเขียนออกมาในลักษณะแบบบรรยายยาวๆแล้วภาษาไทยไม่แค่เหลือแค่นี้น้ำตาเอ่อน้ำตาคลอน้ำตารื้นนะแม่นิ่งเงียบน้ำตาเอ่อ อะไรสั่นตรงนี้นักแปลแปลผิดนักแปลแปลมาว่าคางสั่น ปากสั่น แล้วไม่ต้องเริ่มด้วยนะ แม่นิ่งเงียบน้ำตาเอ่อปากสั่นอันนี้คือการแปลทีละความไม่แปลทีละคำมันเฮนรี่อะไรเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องเดียวกันนะคือตัวละครพอดีก๊อปออกมาแล้วมันเป็นเฮนรี่หมดคือตัวละครผมผู้ชายมันจะมีเฮนรี่มีโจมีจอห์นมีแจ็ค มีทอมประมาณเนี้ย อันนี้เนี่ยต้องแปลนี่ให้ถูกก่อน Human Storm มันจะคล้ายๆ Whirlwind ที่เราผ่านมา Human Storm หมายถึงที่เป็นยังไง
อะไรอ่ะ ที่เรา หนาแน่น
ไม่ใช่
มากกว่าหนาแน่น
มันไม่ใช่หนาแน่นมันอยู่ในครอบครัว
พลุกพล่าน
ท่ามกลางคนในครอบครัวพลุกพล่านเอาอันนี้ขึ้นต้นนะ ท่ามกลางคนในครอบครัวพลุกพล่านเนี่ย เฮนรี่
ยืนอยู่กลางห้อง
ยืนอยู่กลางห้องดีมาก อุ้มเลยอุ้มทารก
อุ้มทารกแนบ
ยังตกไปนิดนึงอย่าง
ระมัดระวัง
ไม่ใช่ระมัดระวัง อย่าง ทารกนี่มันระมัดระวังมันไม่สวยอย่าง
ทะนุถนอม
ทนุถนอมมันดูแหมเฮนรี่นี่แม่งน่ารัก <laughs> เฮนรี่แม่งดูหล่อขึ้นมาทันที เข้าใจป่ะท่ามกลางคนในครอบครัวพลุกพล่านเฮนรี่ยืนอยู่กลางห้องให้แปลอย่างนี้นะคือเว้นท่อนหนึ่งแล้วอุ้มทารกอย่างทนุถนอมไว้แนบอกคือท่าเนี้ยสวยสุด ออกมาสวยสุดแต่นักแปลไม่โคตรเก่งเลยตอนผมเห็นปรบมือให้เก่งมาก ตอนนั้นผมแก้คำเดียวอะอย่างทนุถนอมเนี่ยนักแปลมาว่าอย่างปกป้อง คือไปติดศัพท์ไง protectively ก็แก้เป็นทนุถนอม เข้าใจป่ะอย่างปกป้องมันดูตลกตลกอ่ะมันดูไม่ค่อยเข้า เข้าใจไหมตะเข้าใจไหมตรงนี้นะอย่างปกป้องนี่มันไม่ถึงขั้นผิดนะแต่มันไม่งาม เนี่ยพี่คนนี้คนเดียวกันกับ broken English ไอ้ฝั่ง British เนี่ย แต่ประโยคนี้นี่เขียนดีนะอ่านเข้าใจง่าย การปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ทั่วโลก เป็นยังไง
สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง กระทั่งปีไอแอนตรงนี้ต้องแปลว่าจนหรือกระทั่งแต่อย่าซ้อนนะจนกระทั่งนี่ไม่เอากระทั่งปี 2011 เป็นยังไง
เกือบ50%เพิ่มขึ้นเกือบ 50%ของ
ไม่ใช่เพิ่มขึ้นนะสูงกว่าอัตราปี 1990 เนี่ยเกือบ 50% แปลประมาณนี้ นะ ไอยังมีแนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยไม่ดี ให้ดีต้องแก้ไปอย่างนี้การปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ทั่วโลก ยังคงเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆจนปี 2011 นะ ยังคงเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ อย่างนี้ดีกว่าไอแนวโน้มตอนนั้นเพราะติดของนักแปลแปลเทรนมาว่าแนวโน้ม แล้วที่ไม่แก้ในตอนนั้นที่แก้ไม่ตกเนี่ยเพราะว่ารายเนี้ยแก้เยอะมากเลยหลุดว่าเทรนไว้แนวโน้มก็เลยช่างมันแต่พอมาสอนแล้วบอกว่ายังคงเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้สวยกว่าเยอะด้วย อันนี้ธุรกิจเห็นไหมว่าผมทำมาเนี่ยแม่งโคตรหลากหลายเลย อันนี้เนี่ยความคิดของคนเขียนเนี่ย เขาคิดอย่างนี้เขาคิดว่าเวลาที่คุณจะจัดสรรทรัพยากรทางธุรกิจเนี่ยนะมันไม่ใช่ว่ามี5แผนกแล้วเอา5หาร มันต้องไปดูว่าไอ้แผนกไหนเนี่ยควรจะได้เงินก็คือ แผนกที่แม่งดีๆอ่ะ เราก็ให้มันทรัพยากรมันไปเยอะๆเพิ่มคนก็เพิ่มไปที่ไอ้ดีๆไอ้ส่วนไหนที่มันเป็น disaster เนี่ยก็อย่าไปให้มัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนอื่นเนี่ยจะต้อง identify ก่อนก็คือว่า identify คือ ไม่ใช่แยกแยะระบุว่าส่วนไหนของธุรกิจ ที่ ให้ผลตอบแทนสูงเนี่ยเดี๋ยวมันต้องมาแปลไทยเป็นไทยอีกทีหนึ่งแปลให้มันชัดๆไปเลย กำไรสูงทำกำไรมากอะไรอย่างเงี้ยและส่วนไหน นักแปลแม่งแปลมาและส่วนไหนคือหายนะน้องนั่นแหละ น้องนั่นแหละคือหายนะ คือสิ่งที่มันตรงข้ามกับกำไรก็คืออะไร ทีนี้มันขาดทุนถึงขั้น disaster ก็คือขาดทุน ย่อยยับแม้แปลเหมือนกันทุกรุ่นเนี่ย ระบุว่าส่วนไหนของธุรกิจที่สร้างกำไรมากและส่วนไหนขาดทุนย่อยยับ แปลแค่นี้พอแค่นี้จบละ อีกแผ่นเดียวเว้ยเพราะว่ามันยังเหลือเวลาแล้วให้ถามก็คงจะไม่ถาม อันเนี้ยมันจะมีนี่นะ food wastage ซึ่งพอผมมาสอนนักแปลมือใหม่เนี่ย ไอตอนที่แปลเนี่ยผมแปลอีกอย่างหนึ่งแต่พอสอนนักแปลมือใหม่เนี่ยผมว่าแปลอย่างนี้ดีกว่า food wastage เนี่ยเขาแปลกันว่า ขยะอาหารซึ่งมันไม่ใช่มันคืออาหารสูญเปล่าเข้าใจครับว่าอาหารสูญเปล่าไหม ไม่ใช่คือแทนที่จะเอามันมากินเนี่ยดันไม่กินอย่างเช่นว่าปลูกแอปเปิลมาเงี้ยลูกที่ไม่สวยคัดออก อย่างเงี้ยเฮ้ยมันกินได้เว้ยคุณทำไมไปทิ้งอย่างเงี้ยมันก็สูญเปล่าไงมันเป็นอาหารสูญเปล่าหรืออย่างไอความเสียหายที่มันเกิดจากการขนส่งมาไอทางมันไม่ดีใช่ป่ะรถมาปึ้ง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 ข้าวแม่งกระเด็นตกตามทางอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คืออาหารสูญเปล่าหรือไอสินค้าที่มันเป็นสินค้าสำเร็จรูปแล้วมาเจออ้าวหมดอายุเว้ยกินไม่ได้ปัจจุบันมันเลยไม่มีวันหมดอายุแล้วมันเป็น best before ความคิดคืออย่างนี้
คาดการณ์กันว่า
คาดการณ์ว่าหากลดอาหารสูญเปล่า
ลอง
ได้ครึ่งหนึ่ง
ก่อน ภายในปี
ภายในปี 2050
จะอะไร
จะ
ส่งผล
Gap of food needs แปลไม่ถูกใช่ไหม คือพอมาลดอาหารสูญเปล่าได้ใช่ไหม อาหารสูญเปล่าเนี่ยแทนที่จะทิ้งเนี่ยเอาไปให้ใคร
คนขาดอาหาร
ก็มันก็คือจะลดการขาดแคลนอาหารได้1 ใน 4เข้าใจป่ะอ่านความรู้สึกนึกคิดเนี่ยมันอ่านแบบนี้ ที่ผมบอกว่าอย่าอ่านศัพท์เนี่ยคือให้อ่านแบบนี้คุณลดได้ครึ่งหนึ่งแล้วครึ่งหนึ่งคุณก็ไปแจกจ่ายเด้มันก็จะลดการขาดแคลนอาหารได้เพราะไอ้ gap of food นี้เนี่ยผมไม่ได้เปิดดิกไม่ได้ถามกู แต่ไม่ผิดหรอก แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยมาเรียงประโยคให้มันสวยเอาภายในปี2050ขึ้นก่อนนี่มันไปง่ายกว่าเว้ย เพราะว่าไอ้ประโยคมันจะได้รับกันไงไอ้ท่อนหลังอ่ะโดยไม่มีไอ้ปีมาคั่นแบบภาษาอังกฤษเข้าใจไหมตรงเนี้ย เอาภายในปีขึ้นก่อนเนี่ยแล้วประโยคมันจะสมเหตุสมผลใช่ไหมหากลดความสูญเปล่าของอาหารแต่ว่าความสูญเปล่าของอาหารนี่ต้องแก้นะต้องเป็นหากลดอาหารสูญเปล่าได้ครึ่งหนึ่งจะช่วยลดการขาดแคลนอาหารได้1 ใน 4เนี่ยสวยเลยป่ะ มันเป็นประโยคอันต้นเป็นเหตุอันต่อมาเป็นผลโดยไม่มีไอ้ภายในปี2050เนี่ยมาคั่นตรงกลาง ประโยครูปประโยคมันก็จะสวย เข้าใจโวหารทางวรรณกรรม Excited children scramble to watch the we have อะไรเนี่ย อันนี้คือเหตุการณ์สึนามิที่ศรีลังกา อ่านเข้าใจไหม ดูออกไหมตรงไหนเป็นโวหาร
ตรง behavior of the ocean หรือเปล่า
Beside behavior
ก็พฤติกรรมน่าจะเป็นของคน
ไอ้เรื่องประหลาด ใช่พฤติกรรมน่าจะเป็นของคนทีนี้มีอีกที่หนึ่ง It turn on them เนี่ยประหลาด ประหลาดมากด้วย นะ เด็กๆที่เติบโตมาละแวกนั้นตื่นเต้นกรูไปดูพฤติกรรมแปลกประหลาดของมหาสมุทร ต่อมาในตอนเช้าเวลา 8:30 น.วันที่ 26 ธันวาคม ค.ศ. 2004 ความตื่นเต้นสยดสยองก็เกิดขึ้น อันเนี้ยอย่าทำนะแบบเนี้ย คือนักแปลผมไม่แน่ใจว่าเปิดดิกหรือเปล่าแต่ว่านักแปลคนนี้เนี่ยเท่าที่ทำงานมาปกติน้องเป็นคนละเอียดเปิดดิกแต่น้องอาจจะเปิดดิกแล้วไม่เข้าใจโวหารชนิดนี้มากกว่าน้องก็เลยปรับคำคือภาษาในวงการแปลเขาเรียกว่าบิด อย่าบิดอย่าแปลแบบบิด ให้แปลไปทื่อๆตรงๆนั่นแหละแล้วเดี๋ยว มันจะ อธิบายได้เองว่าทำไมมันถึงเขียนนักเขียนถึงเขียนแบบนั้น เพราะไอ้พฤติกรรมแปลกประหลาดเนี่ยน้องเดี๋ยวกลับไปก่อน พฤติกรรมแปลกประหลาดเนี่ยน้องไม่รู้จะบิดไปทางไหนไง น้องก็พฤติกรรมแปลกประหลาดของมหาสมุทรเพราะมันแปลอย่างอื่นไม่ได้แต่ it turn on them เนี่ย น้องก็คิดว่า ไอ้ที่คำแปลที่มันมีอยู่ในดิกเนี่ยมันไม่น่าใช่อ่ะน้องก็ปรับอย่างเงี้ยเราอย่าไปทำ <coughs> แปลแม่งไปตรงๆเลย เปิดดิกดู turn on somebody หรือใช้ว่า turn upon somebody ก็ได้มันแปลว่า to suddenly attack someone โจมตีผู้อื่นทันที เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ส่วนที่มันแปลกประหลาดเนี่ยก็คือไอ้พฤติกรรมแปลกประหลาดกับความตื่นเต้นสยดสยองเนี่ยมันต้องแก้ไอ้สองท่อนเนี่ยมันควรแก้ท่อนไหน
ความตื่นเต้นสยดสยอง
ซึ่งที่จริงมันก็คือ ฮะ เดี๋ยวดูให้ครบ ไอ้โวหารชนิดเนี้ยมันเรียกว่าโวหารบุคคลวัต personnification คือไอ้ด้านหลังเนี่ยไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะเป็นภาษาฝรั่งเศส คือไอ้โวหารชนิดเนี้ยก็บอกน้องไปบอกว่าตอนที่เราเรียนหนังสือกันเนี่ยมันเรียกว่าโวหารบุคลาธิสถาน พจนานุกรมก็เก็บไอ้นักวรรณกรรมเนี่ยมัน กินข้าวอิ่มแล้วไม่มีอะไรทำแบบที่เขาด่าๆกันนะ แล้วมันก็เลยมาเปลี่ยนเป็นบุคคลวัตซึ่งคนนอกวงการวรรณกรรมเนี่ยไม่มีใครเข้าใจเลยว่าบุคคลวัตคืออะไรแล้วผมไม่เข้าใจความคิดนักวิชาการคือถ้าคุณบุคลาธิสถานนะแล้วคนเขาไม่เข้าใจเนี่ยเขาก็เปิดพจนานุกรมเจอไง บุคคลวัตเขาเปิดไม่เจอเขาไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไร นะ เนี่ยไอความตื่นเต้นสยดสยองก็เกิดขึ้นเนี่ยต้องแก้ ก็คือเมื่อกี้มัน suddenly attack suddenly attack ภาษาไทยเรียกว่า
จู่โจม
จู่โจมทีนี้ it เมื่อกี้เนี่ย it turn on them it เขาแทนอะไร มหาสมุทรถ้าต่อมามหาสมุทรก็จู่โจมอย่างนี้มันไม่สวยเพราะมันมีมหาสมุทรสองที่ แต่ถ้าไปแปล it ว่ามันเนี่ยต่อมามันก็จู่โจมอย่างนี้ก็ไม่สวย เปลี่ยนเป็นอะไรดี
คลื่น
คลื่นอะไร
ก็
คลื่นเฉยๆไม่พอ
ถาโถมหรือโถมเข้ามา
เฮ้ยก็จู่โจมเนี่ยแหละจู่โจมนี่เปลี่ยนไม่ได้
คลื่นยักษ์
คลื่นยักษ์ก็จู่โจม แก้อย่างนี้ คลื่นยักษ์ก็จู่โจม
ต่อมาคลื่นยักษ์
อย่าชวนเพื่อนบ้านทะเลาะและดูนะนักเขียนอังกฤษนะแม่งอยู่ในสันดานของมันเลยคือมันชอบแดกดันคนอื่นความน่าหลงไหลของภูมิภาคนี้โอ้โหมึงขึ้นต้นมาเหมือนดีส่วนใหญ่อยู่ที่บรรยากาศซึมเศร้า และความเป็นชนบทจริงๆมีหมู่บ้านดูไร้ชีวิตจำนวนนับไม่ถ้วนใต้ร่มเงาปาล์มยืนต้นเนินเองชีวิตที่นี่ดำเนินไปอย่างเรื่อยเฉื่อย ไม่สนใจสายตาใครคือไอ้ที่ผมทำอันเหลืองเนี่ยก็คือนักแปลเนี่ยปรับถูกแล้วว่าจะไม่ให้ชวนชาวบ้านทะเลาะคือดูภาษาอังกฤษนะ Much of the region's charm lies in its somnolent อะไรเนี่ยว่าไปน้องคนนี้เก่งนะ charm น้องไม่แปลว่าเสน่ห์เพราะว่าเสน่ห์เนี่ยมันใช้กับสถานที่ไม่ได้ผิด เสน่ห์มันใช้กับคนเท่านั้น นะน้องก็เปลี่ยนเสน่ห์เนี่ยเป็นความน่าหลงไหลคือน้องเก่งระดับหนึ่งนะไอ้ somnolent อะไรเนี่ย comatose unashamed indolent อะไรเนี่ยที่ผมนำตัวเหลืองๆไว้เนี่ยคือศัพท์ยาก เราจะต้องเวลาเจออย่างเงี้ยเราต้องมาแปลศัพท์ยากก่อน นะจะหลับอยู่แล้ว somnolent ใกล้จะหลับอยู่แล้วเมื่อกี้น้องก็เลยแปลว่าซึมเศร้า นะอาการโคม่า น้องแปลว่าอะไรว่าอาการโคม่าเมื่อกี้ ดูไร้ชีวิต ถ้าน้องเติมเป็นดูไร้ชีวิตชีวาอย่างเงี้ยจะเบาลงไปหน่อย น้องยังไม่เป็นไงผลงานเล่มแรกของน้องเลย นะ unashamed อันนี้น้องแปลดีแล้วไม่สนใจสายตาใครคือไอ้ถ้าแปลตรงเนี่ยไม่มีความละอายใจ แม่งมึงชมเขาจริงหรือเปล่าเนี่ย indolent formal lazy อันนี้ก็คือตรงกับภาษาไทยเนี่ยคือขี้เกียจอย่างเป็นทางการก็คือเกียจคร้าน
เขียนยังไม่ทัน
ก็คือเกียจคร้านซึ่งเมื่อกี้น้องแปลว่าเรื่อยเฉื่อย เรื่อยเฉื่อยซึ่งน้องก็ปรับเยอะแล้วนะน้องไม่แปลว่าขี้เกียจอะน้องแปลว่าเรื่อยเฉื่อยแต่มันก็ยังใช้ไม่ได้ แก้ ทีนี้เนี่ยนอกจากไอ้ตรงที่เมื่อกี้ผมทำทีแรกแล้วเนี่ยนะแก้ตรงง่ายๆก่อนไอ้ปาล์มยืนต้นโอนเอ็นเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยผิด ภาษาอังกฤษมันปาล์มก็จริงแต่ปาล์มที่มันอยู่บริเวณชายหาดเนี่ยมันคือต้นอะไร
ต้นมะพร้าว
ต้นมะพร้าวทีนี้ไอ้ toppling palm trees เนี่ยส่วนไหนของต้นมะพร้าวที่มัน toppling
ใบมัน
ใบมันมีลักษณะ
ปลิวไหวเหรอ
พลิ้วไหว
ปลิวไหว
ใต้ร่มเงาต้นมะพร้าวพลิ้วไหว นะทีนี้ไอ้ส่วนที่แก้ง่ายมากๆเนี่ยก็คือเรื่อยเฉื่อยเนี่ยแก้เป็น
เอื่อยเฉื่อย
เรื่อย
เอื่อยเฉื่อยมันก็ไม่ได้ดีขึ้น อะไรนะเมื่อกี้
เรื่อย
เรื่อยๆชีวิตที่นี่เดิมเนินไปอย่างเรื่อยๆไม่สนใจสายตาใครหลุดแล้วทีนี้มันไปยากไอ้ตรงนี้น่ะไอ้บรรยากาศซึมเศร้าและความเป็นชนบทจริงๆมีหมู่บ้านดูไร้ชีวิตไอ้ความเป็นชนบทจริงๆเนี่ยแก้ก่อน ความเป็นชนบท ความเป็นชนบทถูกแต่ว่าไอ้จริงๆนี่มันตลก ความเป็นชนบท
โดยแท้
โดยแท้ เกือบดีแล้วโดยนี่มันยังไม่เพราะ สองพยางค์แล้วมันจะเห็นว่าน่ามาเที่ยวความเป็นชนบท
ดั้งเดิม
ไม่ใช่แท้นี่ถูกแล้วแท้เนี่ยดีแล้ว
ที่แท้
ที่แท้ไม่ได้ดีขึ้นเลย
แท้
คือชวนไปเที่ยวหน่อย
อย่างแท้จริง
ไม่ใช่สองพยางค์คำอักษรนำ คือ อันนี้ไม่ใช่หอนำนะอักษรสูงนำต่ำเดี่ยว สองพยางค์ ความเป็นชนบทจุดจุดจุดแท้ ขนานแท้ ทีนี้ไอ ซึมเศร้าดูไร้ชีวิตเนี่ยอะไรเนี่ยมันคือหมู่บ้านแห่งนี้มันเป็นยังไง เงียบเงียบสงบเงียบสงบเงียบสงัดประมาณเนี้ย นะทีนี้ไอ้กริยาที่เวลาเราไปอยู่ในที่ที่มันเงียบสงบเงียบสงัดเนี่ยเรามักจะไปคนเดียวเราเรียกว่าเราไปสองคำสามพยางค์ เราพูดกันบ่อยเลยเราไป ตากอากาศมันที่ไหนก็ได้แต่ว่าที่สงบสงบเราไม่ได้ไปตากอากาศเราไป
เป็น
ปลีกวิเวก ชวนปลีกวิเวก แก้มาแล้วประมาณเนี้ย เนี่ย บรรยากาศความเป็นชนบทขนานแท้ชวนปลีกวิเวกมีหมู่บ้านเงียบสงัดจำนวนนับไม่ถ้วนใต้ร่มเงาต้นมะพร้าวพลิ้วไหวชีวิตที่นี่ดำเนินไปเรื่อยๆไม่สนใจสายตาใคร น่าอ่านเลยไหม นะแล้วทีนี้เนี่ยที่ผมทำอย่างนี้เพราะอะไรรู้ไหม
อันนี้ชมจริง
ฮะ
อันนี้ชมจริง
อ่านตอนแรกรู้สึกว่ามันไม่ได้
อันนั้นหลอกด่า
ใช่คือที่ผมทำอย่างนี้เพราะอย่างนี้มันเคยมีหนังสือเกี่ยวกับประเทศพม่า แล้วก็ลักษณะการพิมพ์เนี่ยคล้ายๆกันเลยก็คือว่า พิมพ์ด้วยกระดาษอาร์ตสีสีคือเล่มหนึ่งนี่หลายแสนลงทุนหลายแสนแล้วตอนนั้นพม่าไม่พอใจพม่าแม่งประท้วง แล้วเรื่องแม่ง บานปลายใหญ่โตมากผลสุดท้ายสำนักพิมพ์ถูกสั่งให้เก็บหนังสือออกจากตลาดเสียหายไปหลายแสน ไอเนี่ยถ้าผมไม่ทำนะแล้วชาวศรีลังกามาประท้วงนะผมซวยดิ หมดอนาคตเลยนะผมไม่มีสิทธิ์เป็นอยู่ในวงการแปลอีกแล้ว เขาลือกันไปให้ทั่วแล้วสำนักพิมพ์อาจจะฟ้องร้องผม ผมก็เลยต้องแก้แล้วก็บอกน้องไปบอกเราจะแปลไม่ตรงกรณีนี้หนึ่งข้อมูลผู้เขียนผิด ไอ้เล่มศรีลังกาเนี่ยแม่งผิดโคตรเยอะเลยคือมันอ่อนเลขเว้ยไอ้คนเขียนพระพุทธเจ้าตรัสรู้ตอน35ปรินิพพานในตอน80มันบอกว่าโปรดสัตว์อยู่40ปีมึงลบยังไงวะ80ลบ35ได้40เนี่ยมึงลบยังไงแม่งต้องโทรไปถามสำนักพิมพ์เอาไงดีสำนักพิมพ์เขาบอกคุณเป็นบรรณาธิการคุณใหญ่สุดตัดสินใจไปเลยผมว่าแก้แม่งเนี่ยข้อมูลผิดเราแก้ข้อ2เนี่ยก็คือว่ามันกระทบกระเทือนความรู้สึกคนไทยหรือเพื่อนบ้านเนี่ยเราแก้ เราอย่าไปยึดไอ้คำที่ว่าเคารพต้นฉบับเนี่ยคนพูดเนี่ยพูดแบบไม่เข้าใจจริง คือต้นฉบับจะไปเคารพมันทำไมมันไม่มีชีวิตเข้าใจว่าให้เคารพคนที่เกี่ยวข้องซึ่งปกติเนี่ยผมก็เคารพผู้เขียนนะแต่กรณีผู้เขียนมึงระยำเกินไปมึงหลอกด่าเขากระแนะกระแหนเขาอะไรอย่างเงี้ยคือชีวิตเขาทำไมอ่ะเขาชิวๆอ่ะคือคนฝรั่งเนี่ยนะที่มันเลวที่สุดเลยเนี่ยนะก็คือมันจะให้ทุกคนเป็นเหมือนมันหมด แล้วมันเป็นประชาธิปไตยตรงไหนวะมึงจะให้ทุกคนเป็นเหมือนมึงเนี่ย ไม่คือเผด็จการชัดๆ